มาทุกท่านใครชอบหนังแนวแบบ outdoor นะครับ camping หรือว่าออกผจญภัยอยู่กับธรรมชาติเสพธรรมชาติก็ต้องเรื่องนี้เลยนะครับสวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Aik09 ช่องสปอยหนังเด็ดๆต้องช่องนี้เลยนะครับก่อนอื่นก็เหมือนเดิมทุกท่านนะฮะใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากคนละ1 Subscribe นะครับเพราะว่า1กำลังใจของท่านนั้นสำคัญมากกับช่องน้อยๆช่องนี้ของพวกเรานะครับ มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเสียนาฬิกาเสียโมงยามเราก็มาเริ่มเล่าความกันเลยดีกว่านะครับเรื่องนี้นะครับเป็นผลงานของน้องนัสกินาโอะนะครับสาวสวยใส่แว่นแหมสูงยาวเขาดีแต่ที่ไหนได้เธอซ่อนรูปนะครับคนนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับเรื่องนี้เป็นหนังที่ออกแนว camping ของคู่หนุ่มสาวนะครับที่เหมือนกับแต่งงานกันนะเพิ่งออกเดทเพิ่งฮันนีมูนกันอะไรนะครับเริ่มต้นมาก็จะนี่แหละครับนะนางเอกก็จะอยู่ในรถนะคุยกับแฟนไปเรื่อยพูดถึงเรื่องราวต่างๆทักทายถามนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ที่สำคัญเรื่องนี้นะครับจะออกแนวเหมือนกับเป็น vlog นะถ่าย vlog ถ่ายตามติดชีวิตอะไรประมาณนั้นนะครับพอไปถึงลานกลางเต็นท์นะครับโอ้โหเป็นไงครับ ธรรมชาติเขียวชอุ่มขนาดนี้จะเขียวขนาดนี้แบบ บรรยากาศมันเริ่มมานะครับจากนั้นทั้งคู่ก็นะเริ่มกันช่วยกันกางเต็นท์นะครับช่วยกันหยิบอุปกรณ์กางเต็นท์มานะหยิบ tarp มาหยิบ flysheet หยิบ groundsheet มานางเอกก็ไปช่วยมานะจากนั้นผมลุ้นอยู่ตั้งนานนะครับว่าจะกางเต็นท์ได้หรือไม่นะในที่สุดนี่นะครับ เต็นท์ก็เป็นรูปเป็นร่างเต็นท์ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ชอบกางเต็นท์นะที่คิดว่าโอ้ยเข้าไปกางเต็นท์แล้วเนี่ยเดี๋ยวซื้ออุปกรณ์กางเต็นท์แค่เป็นที่หลับที่นอนก็พอจริงๆไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วนะเมื่อก่อนนะหลายสิบปีมานะกางเต็นท์เพื่อแบบประหยัดใช่ไหมครับประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดค่าโรงแรมอะไรเงี้ยแต่ที่ไหนได้ครับค่าเต็นท์ค่าอุปกรณ์มันแพงกว่าค่าโรงแรมอีกนะไม่ว่าจะเป็นเนี่ย groundsheet flysheet เต็นท์อุปกรณ์ prop ต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับไฟโต๊ะนะครับโอ้โหถ้าเป็นยี่ห้อแพงๆนี่บอกไว้ก่อนเลยราคาสูงนะครับซึ่งนั่นแหละครับเต็นท์มันงอกออกมาอุปกรณ์งอกมาเรื่อยๆใครที่คิดว่ากางเต็นท์แล้วประหยัดก็ ลองทำดูแล้วกันนะครับแล้วจะหาว่าผมไม่เตือนนะครับกางเต็นท์มันก็ไม่แพงนะครับแต่ว่าอุปกรณ์อย่างอื่นมันแพงนะครับมากลับมาเข้าเรื่องของเรานะครับนางเอกกับพระเอกก็นี่แหละครับ กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยจากนั้นทั้งคู่ก็เข้าไปนะครับจัดเตรียมที่หลับที่นอนจัดเตรียมโต๊ะเตรียมฟูกนะครับโต๊ะนี่คือโต๊ะทำอาหารนะฮะจัดเตรียมฟูกเตรียมที่นอนนะซึ่งพอเข้าไปถึงในเต็นท์เนี่ยนะครับพระเอกก็จะให้นางเอกเปลี่ยนชุดนะครับเพราะชุดของนางเอกก็คือเหมือนกับดูสิฮะ ชุดแบบนี้มากางเต็นท์นี่ก็ไม่น่าจะดีนะครับนะพระเอกก็บอกงั้นเธอก็ใส่เสื้อผ้าชุดนี้แล้วกันนะจะได้ดูทะมัดทะแมงแล้วก็มันเป็นไงครับมันก็จะได้สบายด้วยไม่รุ่มร่ามด้วยนะครับพระเอกก็เอาชุดให้นางเอกใส่ซึ่งนางเอกก็เปลี่ยนชุดนะครับแล้วก็ยังไม่ทันได้เปลี่ยนชุดเลยนะครับก็ฉากที่เรารอคอยเป็นฉากที่พวกเราเฝ้าดูก็มาถึงนะครับบอกไว้ก่อนเลยว่า นางเอกของเราเธอซ่อนรูปจริงๆว่ะนะครับเธอสวยนะครับเธอหุ่นดีนะครับแล้วก็หน้าตาน่ารักใส่แว่นที่สำคัญคือนั่นแหละ ไปดูเองนะครับ ซึ่งฉากนี้ก็จะกินเวลานานพอสมควรนะครับบางทีผมก็สงสารนะอยู่ในเต็นท์ร้อนๆนะครับต้องหาพัดลมไปเปิดซะหน่อยนะครับจากนั้นนะครับพอฉากแรกผ่านไปนะครับก็จะเป็นฉากที่พระเอกกับนางเอกช่วยกันทำอาหารทำกับข้าวนะครับซึ่ง ทำกับข้าวชาวเต็นท์อะไรนะผมก็ลุ้นๆนะครับลุ้นนางเอกว่าทำกับข้าวได้ไหมเธอก็เหมือนกับคู่รักใหม่ๆนะดูหวานแหววบรรยากาศดูมีความสุขนะครับแล้วก็มีทำกับข้าวกินกันหลายอย่างซึ่งนั่นแหละครับพอทำกับข้าวเสร็จก็ทานข้าวด้วยกันนะครับนางเอกก็พูดคุยทักทายนู่นนี่นั่นกับพระเอกทุกท่านดูสิน่ารักเนาะใส่แว่นแล้วสวยๆนะครับแล้วก็บรรยากาศรอบข้างนี่ มันเขียวชอุ่มและที่สำคัญนะครับเสียง หรีดเรียงไลสิงสารสัตว์มันช่าง กระตุ้นนะครับกระตุ้นอารมณ์กระตุ้นความรู้สึกนะครับจากนั้นทั้งคู่ก็นั่งกินเหมือนกับกินสปาเกตตี้ขึ้นไปนะครับซึ่งดูแล้วก็นะ น่ารักน่าอิจฉานะครับสำหรับที่ใครมีคู่ไปกางเต็นท์อย่างนี้นะครับซึ่งพอทานข้าวเสร็จนะครับนะก็จะเป็นฉากที่2ต่อตรงนี้เลยนะครับฉากที่2นี่จะเป็นฉาก outdoor นะครับคือกลางแจ้งเลยนะครับคือพูดง่ายๆก็นะจัดกิจกรรมกลางแจ้งมันต้องมีกลางแจ้งใช่ไหมครับมีนี่เลยครับโอ้โหทั่วลานเลยอะทั่วลานกลางเต็นท์เลยนะครับต้องไปหาดูนะครับแบบ ซึ่งบางครั้งนะผมก็ยังคิดนึกสงสารนางเอกอยู่เหมือนกันนะครับว่าเธอจะโดนยุงกัดหรือเปล่าบางทีก็ลำบากเกินไปนะกับกิจกรรมกลางแจ้งในลานกลางเต็นท์ลานนี้นะครับต้องไปหามาดูมาชมกันนะครับทุกท่านแต่ใครชอบกางเต็นท์ก็ต้องยอมรับนะบางทีการไปกางเต็นท์ไปแต่ camping เนี่ยมันจะไม่สะดวกสบายเหมือนอยู่บ้านแต่มันได้บรรยากาศไงได้ feel นะครับโดยเฉพาะไปกับคนรู้ใจแบบนี้ สุดยอดนะครับหลังจากเสร็จนะครับเสร็จกิจกรรมกลางแจ้งไปจนมืดจนค่ำนะครับก็จะเป็นฉากที่2ฉากที่3สินะ ฉากที่3ก็จะดูโรแมนติกเข้าไปอีกนะครับเพราะมันมืดนะครับพอมืดเสร็จพระเอกก็ไปจุดไฟใช้เตาไฟขึ้นมาแล้วก็อากาศมันเย็นไงทั้งคู่ก็ไปนั่งห่มผ้าผิงไฟด้วยกันแหม โคตรแบบโคตรโรแมนติกเลยนะครับพอห่มผ้าไปสักพักก็นั่นแหละฮะเปลี่ยนจากห่มผ้าเป็นกิจกรรมอย่างอื่นทุกท่านก็ต้องไปดูไปชมกันนะครับรับรองไม่ผิดหวังนะครับนะซึ่งนางเอกของเราเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่าลีลาดีลีลาเด็ดนะครับไปกางเต็นท์ครั้งนี้นี่โอ้โหสุดยอดมากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นเหมือนการไลฟ์สดเป็น vlog นะครับต้องไปหามาดูมาชมนะครับทุกท่านกับผลงานของเธอคนนี้นะครับนาซึกินาโอะนะครับรับรองไม่ผิดหวังพอเสร็จจากฉากนี้ก็จะมีฉากกลางคืนถึงเช้าต่อนะครับยังไงทุกท่านก็ไปหามาดูมาชมกันนะครับกับแนว camping แนว outdoor แบบนี้นะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการชมหนังที่เรารักที่เราชอบนะครับสวัสดีครับ